ก็มาถามว่านี่แหละครับเพิ่นถามเกี่ยวกับว่าภาพคลิปดำคืออหยังคลิปดำคือเขาปิดกันเฮากับ คือเฮาไปแตะต้องเพลงอะไรพวกนี้นะครับเพิ่นอาจสิจื้อเฮาได้เพิ่นก็สิจื้อโปรไฟล์เฮาได้นะครับพี่น้องอืมก็ทักทายกันนะครับปฏิบัติปฏิสัมพันธ์กันกับกลุ่มเพื่อนต่างๆ เฮาเข้าไปเบิ่งเพิ่นแล้วนะครับเฮาก็อาจสินำมาปฏิบัตินำมาปฏิบัติและก็การใช้อ่า มันดีบ่เฮ็ดมาได้แหละครับทีนี้ เฮาเฮ็ดคลิปกันที่จริงมาเฮาถ่ายมายาวเด้อครับเฮาตัดออกครับนี่ก็ ก็ได้รับความสำเร็จจังซี่แหละครับโฆษณาเพิ่นก็เข้ามาครับโฆษณาเพิ่นก็เข้ามาท่านครับ นี่ก็มันก็เป็นจังซี่แหละครับว่าคลิปไลฟ์สดมื้อตอนแรกเฮาก็ตัดออกมาครับฟังผู้เพิ่นที่รู้เพิ่นที่ให้คำแนะนำเฮา คนที่รู้ที่ หมายถึงอยู่นั่นนี่ก็คือคนที่หนึ่งแหละครับที่มาอยู่ในคลิปเฮานั่นคลิปคลิปนั่นคลิปจอดำครับหมายถึงว่า เฮาที่ต้องผิดกฎต้องให้นำผู้คนที่สำเร็จได้ครับน้องบ่ว่าให้ไปตามที่ว่าคนบ่ยังบ่ทันสำเร็จ ผู้ลางคนยังบ่ทันสำเร็จก็มีได้ออกมาเว้าเป็นคลิปสอนคนออกภาพ ไล่สดภาพไล่ภาพคลิปของแม่แม่ท้องเพิ่นก็สิเห็นเฮาก็เข้าไปเข้าใจบ่พี่น้องที่เว้าละเอียดบ่ได้ฟังนะครับครับครับ ขอเชิญนะครับ อ่ายินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับแรกคือตีสี่ตีห้าครับมาไล่ไหมครับมาไล่ไหมเพราะว่า เฮาขอความที่แรกเฮาเฮ็ด มันบ่ดีปานใดครับ ต้นเริ่มแรกบ่ดีปานใดแปดโมงนี่แหละครับนี่ ในช่วงนี้มันยุคเจ็ดโมงอยู่ครับคนที่มานี่ตัวคน นั่นแล้วคนที่เข้ามาช่วงนี้นะครับตอนเช้าก็เข้ามาเลยครับไล่ช่วงแรกระเบียบไม่เขาออกมานี่มันหมายถึงว่าเพลงลิขสิทธิ์ของเขาน่ะเอามาลองซื่อๆก็บ่ได้เลยครับเดี๋ยวนี้ กันกันขึ้นในทางนี้บ่แม่นในห้องดันดันไปดันมาน่ะอย่าไปเด็ดขาดมีแต่เขาหลอกเอายอดวิวเฮาอย่าไป สวัสดีทักทายทักทายแม่พันทองเด้อแม่ทองเด้อครับเต้านี่ครับนี่คลิปนี้เขาลงตั้งแต่ตีห้าเลยครับนี่ก็มาจังซี่เพราะว่า ปิดกั้นการคอมเมนต์นะครับอืม เข้าใจนะครับเข้าใจเข้าใจอันบ่พิมพ์ครับคำว่าทักทายมันก็ไปกลุ่มมีก้อนของเพิ่นครับเฮาเข้าไปบ่ถึงดอกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นกลุ่มใหญ่เพิ่นเพิ่นสิปิดกั้นเฮาเพิ่นสิบ่อยากให้เฮาเข้าไปร่วมครับผมมาหาพยายามขอประความตรงสามารถส่งข้อความได้ในช่องคุณกำลังคิดทำอะไรอยู่นะครับในลักษณะถ้า ทักทายนะครับ ในในลักษณะ นำไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองเจ้าบ่ได้นะครับครับ กะ เขาพยายามเข้าไปไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนี่เขาก็ได้ตรงๆอยู่แล้วอ่าเขาก็ สิได้ตรงๆ บาดนี้ เรื่องที่ สองเพิ่นก็ระบบ เอ ไอ เพิ่นสามดวงตาแล้วนะครับก็คือสิมีแม่นงพี่น้ำหวาน แล้วก็คุณสิริวาลีนะครับแม่สิริวาลีนะครับก็สงสัยป้าจะไม่พ้นออกไปนะครับยั่วยวนนะครับอ่ามันเป็นลักษณะออกอ่าอ่าช่างที่ว่า ยั่วยวนอ่าอ่าลักษณะโป้อ่าครับลักษณะอาจจะเป็นในเครือข่ายโป้ ในช่วง สายๆรอบที่สองแล้วมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับผม ข้อที่ขึ้นในหัวข้อที่ว่าคุณกำลังสวัสดีทักทายทักทายแม่พันทองเด้อแม่ทองเด้อครับเต้านี่ครับนี่คลิปนี้เขาลงตั้งแต่ตีห้าเลยครับ นี่ก็มาจังซี่ระบบบ่ได้หรอกพวกเจ้าดึงคนมาอย่างไรนะเขาหูบดนะครับ อย่าสิว่าเขาบ่มีระบบเจ้าทั้งระบบนี่ เอ ไอ ควบคุมหมดไหมมันอย่าไปว่าสี่โมงหรือห้าโมงอย่างเงี้ยแล้วเขาไปดูแกก่อน ดูแก จบแล้วก็ค่อยมาไลฟ์ตัวเองฟังไม่แน่นะครับ แต่ว่ากฎระเบียบที่หลังเนี่ยเพิ่นก็ทั้งทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเพิ่นก็มาร่วมกันประมาณสิบเจ็ดข้อครับก็อาจจะเป็นภาพ ไล่สดภาพไล่ภาพคลิปของแม่แม่ท้องเพิ่นก็สิเห็นเขาก็เข้าไปเข้าใจบ่พี่น้องที่บ่ละเอียดปานใดเขาเอาแต่ตีห้าฮอดหกโมงบัดนี้เขามาเริ่มใหม่หกโมง หกโมงมากอะ หกโมงมากอะ ที่เขาเจ็ดโมงแล้วโมงไปหาหาโมงก็สิหยุดเที่ยงจากอ่าก็เที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเขาก็สิได้บ่ายโมงบ่ายสองไปจังซี่นะครับแล้วก็สิเฮาไปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเข้าไปบัดนี้เฮารู้จักว่ามันมันมันมีเวลาไลฟ์สดมากเฮาก็เลยบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปหลายเฮาก็ต้องแบ่งภาคกันนะครับพี่น้องแบ่งภาคแบ่งเวลากับพี่วงนะครับก็เชิญมาทักทายกันครับอ่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในสองดวงตาบ่ฮู้ว่าผู้ใดออกไปผู้ใดเข้ามานะครับอ่าอันมิ่งเอ่อกาสิไปโดนเพลงเขาเป็นเพลงเขานี่แหละครับ บ่ว่าถ้าเฉพาะดนตรีว่าเพลงสำเร็จนะครับป้าการเกี่ยวเพลงผู้อื่นมาเนี่ยเป็นเพลงบายไปยังอ่ะก็คือเขา หมายถึงว่าเขาไปพูดเกี่ยวกับอันอื่นจังซี่นะเกี่ยวกับอ่าสิ่งอ่านอกเหนือไปจากนั้นนะครับคือที่เจ้าพิมพ์หยังข้อความหยังไปเจ้าเอ่อถ่ายรูปหยังไปส่งรูปหยังไปเขารู้จักเบิดเพราะฉะนั้นเขาสามารถตรวจสอบจนได้บทไปต้องทำความเข้าใจตรงมันไปต้องกับกฎระเบียบชุมชนนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นคลิปใดของป้าครับอามาหากะสิเข้าไปเบิ่งคลิปใดก็แจ้งไว้แล้วว่าคลิปมาตื่นตีสี่ใช่ไหมตื่นตีสี่ก็มาเริ่มทำไลฟ์สดช่วงตีห้าตีห้าหกโมง หกโมงเจ็ดโมงอาจจะออกไปก็ได้อย่างนี้นะถ้าคนขอไม่ใช่ละ มันจะมีข้อนั้นข้อนี้นะครับ อ่าครับ บริเบียบที่ขอห้องนะครับมันบ่อึดของเจ้าของร้องแต่ว่าจังมหาเนี่ยก็ รับสิทธิ์ใส่เพลงอ่ารับได้รับสิทธิ์ ใส่ที่เป็นไปถึงตาสัญลักษณ์ต่างๆครับเฮาไปไทยน้ำลายอาหารมันก็ระวังแนวนี้แหละครับ มาฟังอย่างเฮาบ่ฮู้กันเบิดดอกต้องมาหากันบ่ฮู้คือกันล่ะที่แรกก็ได้มาศึกษาค้นคว้าก็ศึกษาไปเรื่อยๆศึกษานั่นกันนี่เป็นหยังมาหายังเฮ็ดคลิปหลายแต่ละมื้อเฮ็ดคลิปหลายเพราะว่าเฮาลงแต่ละจุดละหมองครับอย่างน้อยๆก็บ่เกินบ่หลุดสี่วิดีโอ สามสี่ นาทีครับ ต้อง ก็ ยอดคนคงจะออกไปแล้วเนาะไม่มีดวงตาถ้าเป็นคลิปสอนคนคนกันยังบ่ทันสำเร็จเด้คนละคนคนละคนคนก็สำเร็จแล้วคนละคนรู้ดีพะยังคนละคนระเบียบแต่ คนบ่นี่ที่ บ่ฮู้จะทันเลยพอจักคนระเบียบอีหยังกดสิบข้อรู้ไปบุครับ ขานี่ช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ทันได้ปวดขาปวดแข้งก็เฮ็ดไป ยุ่งซี่ล่ะครับขอให้พอหน้ายุ่งซี่ล่ะ เพราะว่าครับ ตอนนี้ต้องเร่งเรื่องเวลาค่ะเวลาเออเข้าใจครับต้องเร่ง เร่งเรื่องเวลาครับมาหาต้องรอพี่น้ำน้องคือกันล่ะครับนั่นล่ะ น้องก็อยู่น้ำพี่น้ำน้องแม่นแม่หาสิไปอยู่ จบอันใดก็ซ้ำจบเร็วก็ซ้ำจบไรอันนั้นจนเป็นช่วงเวลายาวนะครับนี่ครับ ก็อยากฝากทุกคนไว้การไลฟ์สดให้ดีที่สุดคือไลฟ์สดมันมันได้ ในช่วง สายๆรอบที่สองแล้วมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับผม ข้อที่ขึ้นในหัวข้อที่ว่าคุณกำลังค่ะโอ้เอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อเซสซันเซสซันว่าเป็นเส้นทัน เซสซันเด้อแม่ว่าเป็นเส้นทันเส้นทันเป็นห่างครับเขาก็เฮ็ดเอาก็เอาสั่งผลงานหลายๆอย่างนะครับพี่น้องครับผมเขาเข้าไปในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับก็แชร์ไปแล้วก็สามารถตัดต่อเอาว่าการไลฟ์สดเขาลงไปได้นะครับ เขาแชร์ไปภาพของเขาก็คือตัวนี้ครับ เขาแชร์ไป ก็คือตัวนี้ก็ ลงคลิปของเขาก็ลงทั่วไปหน้าเล็ดบัตรหน้ายังก็ได้ได้ก็ได้นะครับมันลงก็ละมองก็ลงไปเอาดาวก็ไปลงหม่องนึงก็ลงไปเอาถ้วยก็ลงหม่องนึงทีเดียวมันก็วางสคริปต์ของตัวเองว่า เวลานี้เวลานี้ก่อนแล้วไปดูเพื่อนเราอาจจะเปลี่ยนแปลงสคริปต์เรานิดนึงอย่างนี้ปรับปรับจากอ่าเราเราเคยไลฟ์อันเก่าน้ำอันใหม่น้ำครับอ่าที่ที่ฟังมากก็ที่เบิ้งมากมันก็ผสมผสานกันอยู่หันละทั้งเก่าทั้งใหม่นั่นละมันคนร่วมกันได้หันนิดนึงก็ไม่เป็นไรอย่างนี้นะ เลื่อนไปสักสามสิบนาทีอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ต้องวางตัวคิดแค่เขามาจังซี่นะครับแค่เขามาอาจสิอ่าภาพยั่วยวนภาพบ่เหมาะสมสิมาลงอ่าก็คือแต่งตัวมัน มันบ่มีหรอกครับระเบียบเขาบ่ได้มีอย่างนั้นหรอกเขาบ่ห้ามใส่เสียสี ระเบียบ เขามันบ่มีเลยล่ะผมอ่านมันบ่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่าเรื่องพญานะครับมันเป็นคำตรงตัวมันเป็นคำของเอกลักษณ์ของชุมชนเฮาครับพี่น้องจะออกมามาบอกกับว่าเป็นหยังแต่ว่า ครับเฮาก็เฮ็ดเอาก็เอาสร้างผลงานหลายๆอย่างนะครับพี่น้องครับผมเฮาเข้าไปในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับก็ปิดตาปิดหูปิดตาเพื่อได้น้องเย้าทักทักทายทักทาย ครับมันเป็นแต่ในพี่น้อง อาที่พยายามตั้งกฎระเบียบไม่โอ้ค่ะโอ้เออเออเออ เออเซสซันเซสซันบ่เป็นเส้นทัน เซสซันเด้อแม่บ่เป็นเส้นทันเส้นทันเป็นห่างซี่กว่าเนี่ยตั้งเป้าหมายเลยก็ตีสี่แล้วก็ เอามาเริ่มตีห้าจังซี่นะคือยังมาหาเฮ็ดอยู่นี่ มาเฮ็ดได้ก็ตีห้าทั่วเฮ็ดนั่นนี่นี่ก็ประมาณตีห้ากว่าจังซี่ตั้งนะครับให้เขากลุ่มให้ไลฟ์สดต่างๆเพื่อให้คนหูจักเข้า เพื่อไปทักทายคนก็สิหูจักเข้าว่าเฮาเป็นผู้นั้น คลิป จอดำก็คือ โอ้ทำคลิปจอดำคือหยัง มีหนึ่ง เจ้าปิดกัน ด้านคอมเมนต์เจ้าไปปิด ปิดกัน เจ้าไปกดอันไหนผิดมาจากที่อื่นเจ้าขอมาเจ้าก็เขาเขาอันนั้นช่วงเป็นช่วงเวลายาวนะครับนี่ครับ ก็อยากฝาก ทุกคนไว้การไลฟ์สดให้ดีที่สุดคือไลฟ์สดมันมันได้ครับ คลิปนี้ลงที่หากะโฆษณาเพิ่นก็ขอมาจังซี่ครับเห็นบ่ครับโฆษณาเพิ่นก็จับอยู่เลยจังซี่นะครับ